สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับ นะครับ ไก่นะครับที่เลี้ยงไว้ในสวนนะครับ โดยเฉพาะสองสองตัวนี้นะครับก็เป็นไก่แจ้นะครับ ตัวเมียนี่เป็นไก่แจ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับส่วนตัวผู้เนี่ยเป็น ลูกผสมนะครับระหว่างไก่แจ้กับไก่ชนนะครับ ซื้อมาตัวละร้อยสี่สิบบาทนะครับสำหรับไก่ตัว <coughs> ตัวตัวเมียนะครับ ตัวเมียซื้อมาใหม่นะครับร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบบาทนะครับส่วนตัวผู้เนี่ย ร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่าเมื่อ สามปีที่แล้วนะครับตัวผู้นะครับซื้อมานานแล้วนะครับ ตัวเมียเพิ่งเพิ่งได้มานะครับ เอามาผสมนะครับเดี๋ยวจะให้มันออกลูกนะครับเดี๋ยวจะ ให้มันตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับแล้วมันก็จะสวยนะครับถ้า ถ้าจะดูนะครับสีขาวกับสีแดงนะครับ นี่นะครับไก่แจ้นะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับฝนตกหนักเลยนะครับเป็นชั่วโมงกว่านะครับชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นสวนเราก็จะชุ่มชื่นนะครับ ก็จะมีไก่ไก่ชนด้วยนะครับ ไก่ชนอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับเดี๋ยว จะพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ เก็บคลิปไว้ไว้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไผ่กันนะครับไผ่กำลังจะ ออกหน่อนะครับ เพิ่งเอามาชำเมื่อสงกรานต์นะครับ นี่นะครับช่วงเดือนเมษายนนะครับเอามาชำ ตอนนี้ออกหน่อแล้ว ส่วนไผ่กิมซุงต้นนี้นะครับเราปลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับก็หนึ่งปีนะครับ อันนี้ไก่ชนนะครับสายพันธุ์พม่านะครับไก่เชิญนะครับ สายพันธุ์พม่า ไก่ชนนะครับ ฝรั่งออกลูกแล้วนะครับมะพร้าวน้ำหอม ปีนี้น่าจะได้กินนะครับส่วนอันนี้คือไผ่ไผ่กิมซุงนะครับ แล้วก็ตามด้วยต้นเพกาเตียนะครับลิ้นฟ้านะบ้านเรานะครับ ลิ้นฟ้านะครับ มะขามเทศ ผักใหญ่นะครับมะม่วง จากหนองบัวลำพูนะครับมะม่วง ตัวนี้ไผ่กิมซุงไผ่กิมซุงมีสองต้นแล้วก็ไผ่ด้ามขวานนะครับ ด้ามขวานสามต้น นะไผ่เลี้ยงอีก ไผ่เลี้ยงไผ่สร้างไผ่นะครับบ้านเรานะครับ มีสี่ต้น ห้าต้นห้าต้นนะครับ ต้นสี่ต้นนี่ใหญ่นะครับส่วนอีกต้นหนึ่งไม่ไม่โตนะครับ แล้วก็ตามด้วยต้นขี้เหล็กนะครับ ตามด้วย นะครับมะม่วงหาวมะนาวโหซึ่งกำลังออกดอกสวยงามเลยนะครับออกดอกลูกนะครับ สวนแห่งความสุขนะครับผมตั้งชื่อชื่อชื่อไว้นะครับสวนแห่งความสุขคานะครับ พริกนะครับ มะเขือ แก่นะครับ ตะไคร้นะครับ กล้วย นี่ขี้เหล็กกำลังออก ใบสวยเลยนะครับ ดอกแครก็มีนะครับ อันนี้ไก่ชนนะครับไก่ชน จะเป็นสายพม่านะครับไก่ชนสายพันธุ์พม่านะครับ ส้มโอด้วยนะครับมีส้มโอด้วยนะครับ ปล่อยให้เขาหากินตามธรรมชาติเลยนะครับเลี้ยงแบบ ตามธรรมชาติเลยให้ข้าวเปลือกตอนเย็นนะครับก่อน ที่จะมืดแค่นั้นเองนะครับ นะครับยาวๆนู่นก็ เป็นนะครับผักบุ้งแล้วก็ขี้เหล็กนะครับที่ขี้เหล็กงามมากนะครับ อันนั้นก็คือต้นส้มโอแล้วก็ยะนาง ครับ